คุณหยานพูดถูก มันไม่สมควรจริงๆ ยาลิฮัน ฉันว่าฉันไม่ควรจะรู้คำตอบอะไรแล้ว ในเมื่อเป็นแบบนี้ ฉันควรจะตระหนักความจริง ขอโทษด้วยค่ะทุกคน ที่ทำให้เกิดความวุ่นวาย คุณหยาน และก็คุณหนูลี ฉันขอให้คุณ รักกัน และก็มีความสุข
ลี่ฮั่น นายต้องการให้ทุกคนมองพวกเราเป็นเรื่องตลกเหรอ
ถึงแม้คุณจะเป็นคู่หมั้นของฉัน ไม่ได้หมายความว่าคุณจะเข้ามายุ่งเรื่องของบริษัทฉัน เรียกใช้คนของฉัน
ลี่ฮั่นเขา อาจจะรู้สึกเหนื่อยนิดหน่อย
ต้องเป็นซ่งเสียงผู้ชั่วร้าย ฉันเห็นว่าเธอมาที่นี่วันนี้ เธอตั้งใจจะมาทำให้เกิดปัญหา อิงอิงคุณสบายใจได้ ฉันจะช่วยคุณแน่นอน ให้ระบายความโกรธนี้ออกมา
คุณชายครับ คุณหนูกลับมาแล้ว
พี่คะ เรื่องที่สัญญากับพ่อ ฉันว่าฉันแพ้แล้ว
เสียงเสียง
คุณหนู คุณหนู คุณหนูเป็นอะไรเหรอครับ
เรียกหมอหน่อย เร็ว เรียกหมอ